พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เวลาเดินจงกรม มันมีเวทนาก็หยุดอย่าไปเดินต่อกำหนดให้มันหาย เลยบางคนก็แนะแนวทางแล้วเสียบอกไม่ต้องกำหนดเดินไปเรื่อย มันก็ขาดสติ คนที่ขาดสติตรงนั้นสักครั้งหนึ่งแล้วมันขาดเรื่อยๆมันไม่เป็นสันสติที่ติดต่อกันไป ถ้ามันติดต่อไปเรื่อยๆสมาธิมันก็จะมั่นคงขึ้น ทำอะไรก็เป็นสมาธิได้ง่าย <coughs> ติดต่อไปอย่างนั้น
สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง